อ่าต่อมา จันเจนพูดเยอะเนาะประเภทของกราฟและแผนภูมิเดี๋ยวขอจริงๆมันมีเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ขอพูดนิดเดียวพอ จริงๆมันมีเท่านี้แบบนี้เลยนะคะ หน้าตาในใน Looker มีแบบเป็นตาราง อันนี้เขาเรียกตารางสรุปสถิตินะคะ ก็คือเอามารวมกันแล้วได้ค่าค่าหนึ่ง มีกราฟเส้นนะคะ กราฟแท่ง กราฟวงกลม แล้วก็มีแบบ map นะคะ แบบภูมิศาสตร์ แล้วก็มีกราฟกราฟแท่งแล้วก็มีเส้นด้วย มีแบบพอตเป็นแบบกระจายหรือเป็น map นะคะ มีตาราง pivot มีไทม์ไลน์ มีแบบพื้นที่นะคะ อันนี้คือประเภทของกราฟและแผนภูมิทั้งหมดใน Looker แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่า ว่าเราจะเอาอันไหนมามาทำกราฟได้บ้างนะคะ เราอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้เนาะ เราอาจจะข้อมูลของเรามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกกราฟแบบนี้ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ อ่า นี่เป็นตาราง ขอแนะนำว่าตารางถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้มานะคะ เพราะว่าถ้าเขาจะดูแบบตาราง เขาไม่จำเป็นต้องมาดูในแดชบอร์ดก็ได้นะคะ เขาก็ไปดูใน Excel ก็ได้นะคะ ถ้า พยายามทำให้เกิดตารางแบบนี้น้อยที่สุดนะคะ แค่บอกว่ามันสามารถจะโชว์แบบนี้ได้ แต่ ไม่โชว์ ถ้าถ้าข้อมูลอันไหนที่แบบไม่ควรโชว์ก็ไม่ต้องโชว์แบบตารางจะดีที่สุดนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตารางสรุปสถิตินะคะ มันจะโชว์แบบ total อะไรสักอย่างอ่ะกำไรทั้งหมด จำนวนชิ้นหรือว่าจำนวน transaction มันจะสรุปเป็นเลขเลขเดียวให้นะคะ ตัวนี้ตารางสรุปสถิติ อันนี้เป็นอ่า time series นะคะ หรือเป็นกราฟเส้นนะคะ ที่บอกว่าช่วงเวลานี้มียอดขายเท่าไหร่ มีจำนวนคนกี่คนนะคะอ่ะเขาไปเร็วๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอข้อมูลจริงๆ อันนี้อันนี้ขอขอเน้นย้ำตัวนี้นะคะ ใครที่ ไปประยุกต์ทำแดชบอร์ดทางด้านการศึกษา ที่เป็นการบ้านอาจารย์อาร์มให้นะคะ กราฟวงกลมส่วนมากที่เจอเนี่ยกราฟวงกลมหลายๆคนจะเอาไปแบ่งสัดส่วน ที่แบบสมมุติมี มีอยู่ สิบหรือยี่สิบประเภทแต่ใช้กราฟวงกลมนะคะ คือกราฟวงกลมไม่ได้เกิดมาเพื่อข้อมูลทุกชนิดหรือข้อมูลที่มีเยอะๆนะคะ อันนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่ควรแบ่งเกินเจ็ดส่วนนะคะ ข้อมูลอะไรที่เกินเจ็ดส่วนไปแล้วนะคะ ขอขอไปใช้อย่างอื่นนะคะ ไม่ควรจะใช้กราฟวงกลม อันนี้เจอมาเยอะนะคะ ขออนุญาตเน้นย้ำสักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่มันมีเยอะจนเกินไป สมมุติมียี่สิบหรือบางคนเคยมีเป็นร้อยนะคะ แบบแบ่งหมวดหมู่มีเป็นร้อยใช้กราฟวงกลม แล้วมันก็จะมีแบบสัดส่วนอื่นๆ ข้อมูลเยอะมาก แล้วมันไม่ได้บ่งบอกสัดส่วนจริงๆนะคะ ขออนุญาตเน้นย้ำไม่ควรเกินเจ็ดส่วนนะคะ กราฟวงกลม อ่าอันนี้เป็น map นะคะ ขออนุญาตไปเร็วๆ ภูมิศาสตร์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกทีนะคะ อ่า พื้นที่ก็กระจาย อ่า ตาราง pivot ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ มันมันจริงๆมันก็คือตารางนะคะ แต่ถ้ามันเป็นตารางสรุปแล้วก็เป็นกลุ่มกลุ่มอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะ